วะ
สีแดงอย่างไรรักครับที่คอยยิงประกบให้อยู่ตลอดเวลาส่วนลักกี้ก็ครับพยายามจะขับรถวนรอบไฟครับเพราะลักกี้น่าจะมั่นใจในมือ
ไรลักโคตรน้อยเลยอ่ะ ทำไมผมรู้สึกว่าไรลักน้อยว่ารอบนอกเยอะหรอ โหเกมไวเลยนะเนี่ย
บนเขา
<coughs> ไอ้เหี้ยเขาเปิด stream ปุ๊บบวกกันปั๊บเลยอ่ะ
ยืนหยัดไปในสายบนต่อหรือ เอ ดี เค จะตกรอบลงมาอยู่สายล่างนั่นเองนะครับผมต้องมารอดูครับว่าวันนี้ เอ ดี เค หรือ StarTown ใครจะตกไปในสายล่างและใครจะอยู่ใน สายบนเพื่อไปเจอกันในรอบ grand final เจ้าบ้านอยู่
อืม
สายล่างนั่น
เอาละ
เองนะ
สวัสดีครับ
ทีม
สี่นาทีเนี่ยตัวนี้มาคุณไปเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนปิดเอา
แอล เค เดินเกมไวเลยนี่หว่า แอล เค อ่ะ
นะครับผมนะ เอาละครับ
ไอ้เหี้ย แอล เค เดินเกมไวเลยอ่ะ
ที่ซัมเมอร์ซิตี้นี่แน่นอนครับคนที่คุ้นชินกว่าน่าจะเป็นทางของ แอล เค นะครับเจ้าบ้าน
ครับผมแล้ววันนี้คือ แอล เค เนี่ยพี่โรเบิร์ต แอล เค นี่เขาเล่นบ้านตัวเองด้วยนะเท่ากับว่า
ครับ ที่ซัมเมอร์ซิตี้ครับมีเมกาโฟนคอย สั่งไฟด้วยนั่นเองครับใครเสียงดังกว่าใครคุมเพื่อนดี เอาละครับเราอยู่ที่เทลวันบีครับผมตอนนี้ครับผมนะฮะสั่งเพื่อน
ที่ว่าเดือดแล้ว
เอาละครับลักกี้ลงมาเป็นที่เรียบร้อยครับด้านบนเขายังไม่อยู่ไลลักก็ลงเหมือนกันแต่ตรงกลางบวกมาที่สีดำเยอะกว่าลักกี้หลุดเข้ามาแต่เข้ามาชนตรงกลางครับตรงสอง อี เอ็ม พี ตรงนี้นัวจัดเลยครับมาดูไฟกลางกันเอาเลยครับผมวงนอกก็มีวงไหนเข้ามา อี พี มีสองลูกครับแต่ตอนนี้สำคัญครับไลลักเจอลักกี้ใครจะเป็นใครมาดูกันเลย
โอ้โหนี่ครับผู้ชมครับสังเกตจากภาพโดยรวมในกลางไฟที่ว่าเดือดแล้วสังเกตจากมือปืนครับผมที่อยู่รอบนอกครับบนเขานี่คือขับรถยิงกันทั้งสองเลยนี่ฮะซ้ายมือนี่ก็จะเป็นมือปืนนะครับผมจากฝั่ง
ไรลักทำไมลงน้อยจังวะ
สีแดงอย่างไรรักครับที่คอยยิงประกบให้อยู่ตลอดเวลาส่วนลักกี้ก็ครับพยายามจะขับรถวนรอบไฟครับเพราะลักกี้น่าจะมั่นใจในมือปืนของเขาครับ
ไรลักโคตรน้อยเลยอ่ะ ทำไมผมรู้สึกว่าไรลักน้อยว่ารอบนอกเยอะหรอ
เอาละครับเราอยู่ที่เทลวันบีครับผมตอนนี้ครับผมนะฮะสั่งเพื่อนครับเอาศพไปตรงกลางครับผมนะมีการปัก อี เอ็ม พี คุมหลังบ้านไปครับเทลนี่พยายามคุมหลังบ้านไว้ให้เพื่อนครับผมแต่ลักกี้ค่อนข้างกระจายอยู่ครับมือปืนหลังรถหลังบ้านก็มีครับตรงกลางนี่สำคัญมากๆครับถ้าไลลักกับลักกี้ตรงนี้ได้ลักกี้เล่นดูรู้ว่าจะได้หรือเปล่าครับผมแหมเอาละครับอยู่ที่ดุกลี key man หลักของไลลักแล้วดุกตีไปแล้วดุกสามหนึ่งสามหนึ่งดุกหมุนแล้วดุกตีไปแล้วเจอทางของโซเควแต่ดุกตีขึ้นรถไปก่อนต้องถอยมาก่อนครับสำหรับทางของดุกครับตอนนี้ต้องต้องเสร็จแล้วตีไปตรงนี้ครับผมเอาละจะได้หรือเปล่าครับไลลักกับทางลักกี้ยังยื้อกันอยู่แต่ key man ของทางของไลลักยังไม่ตายดุกลีตีทางของไมเคิลมาหนีไปก่อนครับเอาละฮะยังอยู่ครับตรงกลาง
โอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่พี่โรเบิร์ตเขาบอกไปนะดุกลียังอยู่นี่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องดีสำหรับลักกี้แน่
โห
ใช่ครับ
เพราะนี่คือตัว damage ครับผมและ
ดุกจบไม่ได้
assassin ครับสายฆ่านี่ต้องดุกลีเท่านั้นครับโอ้โห เออแล้วหลังไฟนี่เมื่อกี้ที่ผมเห็นเนี่ยหลังไฟของลักกี้นี่มีอย่างเทลเนี่ยฮะที่เป็นคน
ทำไมผมรู้สึกไรลักษณ์มันน้อยจังวะ โอ้โหตายเกลื่อนเลยกักศพไว้
คอยกักศพไว้นะครับผม และประเด็นเขามีทาง
อุ้ย
เหี้ย
ด้านของเมกาโฟนครับแล้วสังเกตครับตอนนี้ ไรรักตอนนี้นี่ ล้มมาหลังไฟหลังบ้านของลักกี้เยอะเหลือเกินครับ
เอา แล้วบางโดนเดเมตันครับล่วงไปครับจะเกี่ยวทันเทลบีลักกี้ครับมีเซตกันหลังบ้านอยู่ครับผมตอนนี้มีศพไลลักเต็มไปหมดเลยครับแต่มีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันด้านหลังมาครับไลลักก็เข้ามาแรกนะครับเพื่อจะชุบเพื่อนให้ได้แต่โดนยิงเบรกครับผมสำหรับทางของเทลครับผมคนสั่งครับดึงศพมาแล้วไลลักพยายามจะมาชุบครับมือปงมือปืนมากันหมดเลยสำหรับหลังบ้านครับ
มันแล้วว่ะวันนี้มันว่ะ วันนี้มันแล้วว่ะ ตำรวจอ่ะจะเป็นยังไงวันเนี้ยไอ้เหี้ย
โอ้โหแล้วนี่ครับผู้ชมครับไลลักษณ์นี่พยายามจะเจาะบ้านของลักกี้มาครับสังเกตเลยฮะพยายามจะทะลุบ้านไม้ได้แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าไลลักษณ์นี่หายไปเยอะ
เออ
นะครับผมไม่รู้ว่าไปตรงไหนกันนะแต่ตอนนี้ภาพโดยรวมครับลักกี้กำลังคุมโซนศพของไลลักษณ์ไว้อยู่จำนวนหนึ่งเลยครับ
ใช่ครับลายลักษณ์ครับตรงกลางไฟค่อนข้างบางครับจากที่เราเห็นครับนะแต่ถ้าลายลักษณ์เข้าไปตรงนั้นได้ครับแล้วรี
น้อยจัดอ่ะเนาะ เนี่ยผมว่าในไฟท์อ่ะ ทำไมไรฟักไรลักไรลักมันน้อยจังวะ หรือว่าคนอยู่บนรถบนรถเยอะวะ
หมดได้นี่บอกเลยว่างานเข้าแน่นอนครับลักกี้ครับเพราะมีวงนอกอยู่ครับลายลักษณ์ก็ค่อนข้างกระจายนะครับสำหรับมือปืนครับที่ที่สำคัญเลยครับคือหลังบ้านลักกี้ตัดสินเลยครับว่าถ้าเกิดเขาทำตรงนั้นได้นะฮะสำหรับทางของไลลักษณ์ถ้าลีได้ชนะได้หมดแต่ลักกี้เต็มเลยครับดูจากภาพข่าวเยอะมากเอาละครับมาดูไฟใกล้ๆกันครับผมว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับทางของไลลักษณ์ครับโอ้มีอยู่ยอมหนึ่งครับแต่มือปืนเขาดอกไปดูเทวดบีก็สั่งเรื่อยๆครับศพของไลลักษณ์เต็มเลยครับผมเอาละสถานการณ์ที่ซัมเมอร์ซิตี้ที่ไฟแรกตรงนี้เดือดแน่นอนครับเฮ้ยแล้วดาบดาบอะไรวะนะ
อ๋อกระจายเยอะจัด โหอย่างเยอะ
โอ้ดาบเกนชินอิมแพคหรือเปล่า
เฮ้ย ครับผม
โอ้โหเอาแล้วครับผู้ชมครับตอนนี้ นี่ฮะจัดให้แบบเต็มคาราเบล จัดให้แบบเต็มคาราเบลครับวันนี้ครับซัมเมอร์ซิตี้ครับเป็นทางด้านของลักกี้ครับผมที่จัดการไว้ได้แม่จากที่ผู้ชมเขาบอกมาพี่โรเบิร์ตบอกว่าวันนี้จะเต็มคาราเบลหรือเปล่า
เอาละครับ โอ้โห ใช่ครับรัก
จริงๆแล้วนี่วันนี้ไม่เต็มคาราเบลฮะเต็มคาราบ้านเลยครับทีนี้
ใช่ ถูกครับผม แต่ลักกี้เล่นแบบดุดันกว่าเดิมครับเมื่อวานเหมือนจะยังไม่ค่อยชินกับสถานที่ครับแต่วันนี้พอมาเป็นบ้านเขามาแล้วตอนนี้เขาขึ้นมาตอนนี้เขาขึ้นลายลักษณ์ก็พยายามจะรีรีเพื่อนอยู่ครับผมแต่ตกโกงโกกองนี้ครับเป็นล้านเลยครับผู้ชมครับไม่สามารถเอาศพออกได้เพราะที่นี่สคริปต์ครับผมไม่สามารถเอาศพขึ้นรถได้แล้วโอ้โหเทลออนบีครับคุมหลังบ้านดีเลยครับช็อตนี้แล้วบูทบูทยังไงจะได้หรือเปล่าเอาละครับยังไม่ชัวร์แล้วยูมีพยายามจะเข้ามาแล้วโดนปัดแอนิเมชั่นไปเรียบร้อยสำหรับยูมีโอเวอร์ครับตายไปที่เรียบร้อยครับผมลักกี้จะคุมเกมนี้หรือเปล่าที่ไฟแรกซัมเมอร์ซิตี้ครับ
บัฟเดือดแน่ผมบอกเลยบัฟเดือดแน่
อ้าวละครับผมผู้ชมครับผมบอกเลยว่าศึกนี้เดือดเป็นแน่นะครับผมเพราะว่าทางด้านของไร้รักนี่ทำสกอร์ไว้สูงสุดถึงเจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่เลยและถ้าวันนี้นี่ทางด้าน
ผม
ผมที่ยังรอดชีวิตอยู่แล้วก็ไกลๆฮะ
ต้องรอดู ต้องรอดูไฟว่าเป็นไง เหี้ยอะไรของไอตีวะเนี่ยควยอะไรวะเนี่ย พ่อมึงอะ อาหารหมดไหมเนี่ย เฮ้ยมีอาหารป่ะขออาหารดิ โอเคเซิร์ฟจะดี เซิร์ฟจะ